วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันอีกรอบนะคะ ก่อนนอนอีกตามเคย อ่า มาเริ่มที่กล่องแรกก่อนนะ อันนี้เป็นนมอัดเม็ดนะคะ นมอัดเม็ด
นมอบเมโซ
<laughs> มีเด็กยังไม่นอนนะคะ รอกินนม นี่คือนมอัดเม็ดนะคะ
นมอาเม
อันนี้คือนมอัดเม็ดแบรนด์ดีจังนะคะ รสหวาน ผสมโปรไบโอติกนะ นี่ กล่องต่อไปนะคะ นี่ กล่องต่อไป เป็น งั้นแกะก่อน แพ็คดีมากนะคะ
กินน้ำโซกินน้ำโซ
เป็นขนมขาไก่รสเนยสดนะคะ ตราวาล่าสเน็คเฮาส์นี่ <laughs> เปิดยากทุกขั้นตอนนะคะ แสดงว่าเขาซีลมาดี กล่องต่อไปนะคะ กล่องที่สามแล้วก็เป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะ อันนี้เฉพาะของวันนี้นะคะทุกคน อันนี้เขามาส่งตอนเย็นนะ นี่ อืม เป็นมะม่วงเบาดองเกลือนะคะทุกคน เป็นมะม่วงเบาดองเกลือนะคะ เขาจะแถมพริกเกลือมาให้ด้วย นี่